หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ทุกๆวันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ เรามาดู 10 อันดับแรกค่ะ top 10 ของดาราหนุ่มจีน ในชุดแม่ทัพที่หล่อสุดๆนะคะ ตามผลการโหวตของชาวเน็ตจีนค่ะ ก็สำหรับผลนี้หวานเอามาจาก Sohu Entertainment นะคะสำหรับชายหนุ่มหล่อนะคะ ดาราจีนเนี่ยที่แบบเอามาจัดอันดับ 10 อันดับนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่เฉพาะผลงานในปี 2024 เท่านั้น แต่ว่ารวมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนต่อปีไหนมันแล้วแต่ว่าจะมีชาวเน็ตเขาโหวตอะไรใครมาแล้วได้คะแนนสูงมากๆนั่นเองค่ะ top 10 นะคะ 10 นะคะ อันดับที่ 10 ได้แก่นะคะ นายพลหนุ่มที่ใส่ชุดเกราะแล้วหล่อมาก นั่นก็คือหยางหยางมาเป็นอันดับที่ 10 ค่ะ รูปร่างหน้าตานะคะของหยางหยางหุ่นอะไรทั้งหลายเนี่ยก็คือเขาเล่นเป็นคนจนอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขานั้นนะคะด้วยหน้าตาที่มีความดูเหมาะจะเป็นบัณฑิตมากกว่า แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งซึ่งใส่ชุด แม่ทัพนะคะได้ดูมีความแบบแข็งแกร่งมากๆเลย นั่นก็คือเล่นที่เรื่องที่เล่นกับน้องเจ้าลู่ซือนั่นเองค่ะ Who Rules the World นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็ดูกันอย่างมีความสุขนะคะก็นางเอกสวยพระเอกหล่อมากแล้วก็จบดี happy มากจักรพรรดินีกันเลยค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้เพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้ดูอย่าลืมไปดูกันนะคะ อันดับที่ 9 ค่ะนั่นก็คือนะคะคุณหลิววี่หนิงค่ะ ก็แน่นอนว่านะคะเขาส่วนใหญ่แล้วหนิงเกอของพวกเราจะได้เล่นบทเป็นเจ้าหน้าที่แบบนี้แหละเป็นแม่ทัพบ้างเป็นสายลับเป็นหัวหน้าหน่วยโน่นนี่นั่นบ้างนะคะ ก็คือแต่งตัวในชุดเกราะแล้วก็ชุดยูนิฟอร์มแบบจีน costume โบราณเนี่ยดูแล้วมีความแข็งแกร่งมากเลย เขาสูงชะลูดนะคะ หุ่นดีมากเวลาที่ใส่ชุดแบบจีน costume โบราณแล้วนะคะ อย่างบทตั้งแต่เป็นห้าวตูอะไรแบบนี้มาเลยก็เป็นเหมือนกับนักฆ่าที่หน้าตาเย็นชา ตั้งแต่ตอนนั้นก็มีคนแบบเรียกร้องให้คุณหลิววี่หนิงนั้นมาแสดงอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นบทต่อๆมาเขาก็ได้ทั้งเหมือนกับเฉียวๆไปทางเทาบ้างดำบ้างเลือดเย็นชอบบงการดุร้าย จนกระทั่งมาเป็นพระเอกนะคะ พระเอกก็ต้องเป็นแนวแบบ มีเล่ห์ๆกลๆมีความแบบเหมือนจะซ่อนความโหดเหี้ยมเอาไว้ค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาคอยปกป้องนางเอกปกป้องเด็กน้อยนะคะ อะไรประมาณนี้ <laughs> ก็น่ารักมากค่ะ อันดับที่ 9 นะคะ คุณหลิววี่หนิงของพวกเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อันดับที่ 8 ค่ะ นั่นก็คือติงวีซีนะคะ ก็ได้รับการโหวตว่าแต่งชุดเป็นนายพลหนุ่มใส่ชุดเกราะได้หล่อเท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวละครที่คุณติงวีซีได้รับการชมนะคะ ว่าหล่อสุดๆนั่นก็คือเป็นนายพลหนุ่มเว่ยหวินนั่นเองจากเรื่องเจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนานะคะสำหรับเรื่องนี้ท่านใดยังไม่เคยดูไปดูนะคะสำหรับเรื่องนี้คู่กับน้องหยางเฉาเย่นั่นเองค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งดูสบายๆนะเพื่อนๆไปดูได้ที่ไอฉีอีนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆเนาะอย่างเรื่องที่แสดงคู่กับ น้องอี้ซูซินแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ใส่ชุดเกราะแบบแน่นๆน่ะที่เป็นแบบเกราะทหารเท่าไหร่ก็เป็นอันว่าคุณติงวีซีติดมาเป็นอันดับที่8นะคะอันดับที่7นะคะนั่นก็คือนายพลหนุ่มใส่ชุดเกราะก็คุณจางหลิงเหอนั่นเองค่ะจริงๆหายากเหมือนกันนะสำหรับชุดที่คุณจางหลิงเหอจะใส่แบบชุดเกราะนะคะส่วนใหญ่จะเห็นเขาเล่นเป็นแบบข้าราชการชั้นสูงอย่างขุนนางฝ่ายบุญอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเล่ลักวังคุณหนิงหรืออะไรแบบนี้แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเขาใส่ชุดเกราะเนาะเขาใส่ในชุดตอนที่เขาเป็นเทพแบบเพื่อนๆจากเรื่องของรักของข้านะคะชุดเกราะสีขาวสวยแบบหล่อมากๆจะใช้คำว่าสวยหล่อเท่มากๆเลยนะคะระดับเทพเลยค่ะด้วยความสูง188เซนติเมตรของเขานะคะใส่แล้วมันดูดีมากๆขึ้นมากๆกับชุดเกราะค่ะก็สำหรับในเรื่องที่เพื่อนๆควรจะไปดูนะคะนั่นก็คือหวานได้แนะนำไปแล้วคือของรักของข้าจะได้เห็นบทของฉางเหิงนะคะคือตัวของจางหลิงเหอเนี่ยใส่ชุดออกรบค่ะมาถึงดาราชายนะคะหล่อผุดๆในชุดเกราะแม่ทัพนั่นก็คือคุณฉูข่ายนั่นเองนะคะคุณฉูข่ายความสูง187ค่ะเขาใส่มาแล้วหลายเรื่องเลยนะคะเพราะเขาเล่นมาหมดเป็นแม่ทัพนะคะเป็นนายกองเป็นจักรพรรดิเป็นอ๋องเป็นองค์ชายเล่นมาหมดแล้วแล้วก็ในแต่ละบทบาทส่วนใหญ่ก็จะต้องมีฉากที่จะต้องออกรบแล้วก็เป็นผู้นำกองทหารด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะได้เห็นเยอะๆในหลายๆเรื่องเลยซึ่งก็หล่อแล้วก็ดูหน้าตาแบบหล่อน่ารักนะคะเป็นถ้าเขาทำหน้าโหดๆก็จะเหมือนเป็นองค์ชายที่มีความดื้อรั้นอยู่ในตัวนะคะแล้วก็มีความเย่อหยิ่งแล้วก็เรียกได้ว่าอย่างบทของเฉิงซูมู่นะคะที่ไปสนามรบเพื่อไปต่อสู้เป็นแม่ทัพผู้มีไหวพริบก็ยังคงติดตาตึงใจนะคะของผู้ชมอยู่นั่นเองค่ะก็อย่างเรื่องที่เล่นกับคุณจิงเถียนนี่ก็เป็นอะไรที่แต่งชุดเกราะแทบจะทั้งเรื่องเลยนะคะ <laughs> ก็ถือได้ว่าหล่อโคตรๆเลยนะคะมาที่อันดับ5กันบ้างค่ะนั่นก็คือ เฉิงเล่ยนะคะหล่อมากเลยนะคะเพราะหนุ่มคนนี้จมูกโด่งมากๆได้อันดับ5ไปเลยค่ะเขาหล่อโดดเด่นมากเลยเนาะความสูงของเขาด้วยอะไรด้วยนะคะเขามีออร่าส่วนตัวเดี๋ยวรอดูเขาอะในเรื่องไอ้เนี่ยค่ะเพื่อนๆในเรื่องที่แสดงคู่กับโจเย่นะคะเหนือสมรภูมิค่ะเรื่องนี้ก็แต่งชุดเกราะแทบจะทั้งเรื่องเลยเอาง่ายๆไม่ค่อยได้แต่งชุดคุณชงคุณชายเท่าไหร่แต่เขาเป็นไฮโซมากๆเลยนะในเรื่องนะคะส่วนนางเอกของเราก็แบ๊วๆนะคะแต่ว่าเก่งในเรื่องของการรบนั่นเองค่ะรอดูได้เลยนะคะหล่อติดมาเป็นอันดับที่5กันเลยทีเดียวค่ะส่วนเรื่องอื่นๆนั้นนะคะเราก็ได้เห็นแล้วเนาะแบบที่ใส่ชุดพร้อมออกรบนะคะที่เฉิงเล่ยแสดงอะค่ะก็อย่างเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนั้นเขาก็ใส่บ้างแต่เป็นแนวแบบจอมยุทธเนาะป้องกันเนาะแดนหน้ากับแดนหลังของเขา <laughs> สนุกดีนะคะผู้ชายหนุ่มตระกูลกงค่ะมาที่อันดับที่4กันบ้างนะคะนั่นก็คือคุณหลี่เซียนนั่นเองค่ะเขาเคยรับบทเป็นแม่ทัพหนุ่มสุดหล่อด้วยนะคะเพื่อนๆต้องไปหาชมผลงานจีน costume โบราณเรื่องก่อนๆของคุณหลี่เซียนค่ะก็อย่างเรื่องอะไรนะราชวงศ์ดาบใช่ไหมคะเรื่องนั้นที่เล่นกับคุณหลี่อี้ถงนะคะนั่นก็มีความเท่มากๆเลยความสูงเขา185นะคะเพราะฉะนั้นเหมาะสมมากที่จะเล่นเป็นเจ้าหน้าที่แบบว่าแม่ทัพทหารอะไรประมาณนี้ค่ะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยดูนะคะก็ไปเตรียมดูกันได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขาจะเป็นแม่ทัพด้วยเช่นเดียวกันก็คือเรื่องที่จะ on air คู่กับคุณหยางจือนะคะเขาก็คือบทของเจียงซางหยางจากเรื่องความงามแห่งชาติค่ะอาจจะได้เห็นเขาใส่ชุดเกราะก็ได้เนาะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันต้องรอดูเพราะว่าในส่วนของนิยายนั้นน่ะคือเจียงซางหยางนั้นนะคะได้พบกับนางเอกตอนที่เขาได้รับพระราชโองการจากจักรพรรดิให้เดินทางกลับมาประจำอยู่ที่เมืองหลวงแล้วก็รับคำสั่งโดยตรงจากองค์จักรพรรดินะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เห็นฉากที่แบบในนิยายไม่ได้บรรยายว่าเขาไปเป็นแม่ทัพแล้วออกรบชึ่งเชงเชงเชงยังไงบ้างก็คือพอเริ่มเรื่องออกมาตอนที่เจอพระเอกก็คือมีการเล่ากันว่าพระเอกนั้นโดนเรียกตัวกลับมาอยู่ที่เมืองหลวงเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะก็เป็นคุณหลี่เซียนอันดับที่4ค่ะมาที่อันดับที่3กันบ้างนะคะดาราชายที่ได้รับการโหวตว่าโอ้โหค่ะหล่อเหลาในชุดเกราะของนายพลหนุ่มมากๆเป็นอันดับที่3คือซ่งเหวยหลงนะคะคือน้องเขาหล่ออยู่แล้วป่ะซ่งเหวยหลงเพราะฉะนั้นเขาแต่งอะไรเนี่ยมันก็หล่อไปหมดคือจริงๆแล้วในช่วงที่แบบเพื่อนๆจะได้ยินกระแสบางอย่างจากข่าวบนแพลตฟอร์มนะคะอย่าง 163.com หรืออะไรเมื่อหลายปีมาแล้วก็บอกว่าซ่งเหวยหลงนั้นนะคะไม่เหมาะกับซีรีส์จีนแบบ costume โบราณเพราะว่าเขาแต่งแบบจีน costume โบราณไม่ขึ้นโอ้ยเขาดูตาไหนกันงงมากเลยนะคะซ่งเหวยหลงเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่แต่งตัวแบบจีน costume โบราณแล้วคือหล่อไปหมดคือเขาหล่อแบบไม่ต้องแต่งอะไรก็หล่อเขาเป็นจีนปัจจุบันเขาก็หล่อเขาเป็นจีนโบราณเขาก็หล่อนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเราจะได้ดูเขาในหลายๆรูปแบบอย่างเรื่อง Everlasting Longing นะคะเขาเป็นแม่ทัพหนุ่มแต่ของนู่นเลยแคว้นเหลียวเพื่อนๆของประเทศแคว้นเหลียวของแคว้นเหลียวนะคะแล้วก็เขาจะมีการถักเปียผมถักอะไรโอ้ยใส่ชุดผ้าแบบชุดเกราะที่มีผ้าขนสัตว์นะเพื่อนๆมันก็พุยๆแล้วก็หล่อเหลามากๆเลยนะคะรอดูซ่งเหวยหลงได้ค่ะเขาหล่อทุกแบบทุกอย่างหน้าตาเย็นชาแล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามด้วยนะคะราชาของมีท่านอ๋องติ้งเป่ยอ๋องนะคะในเรื่องใหม่ที่ถ่ายทำคู่กับน้องเป่าฉางเอินนี่ก็เป็นน่าจะใส่ชุดแม่ทัพด้วยเพราะว่าเก่งรอบด้านไปเลยสำหรับบทของท่านแม่ทัพนะคะท่านอ๋องติ้งเป่ยอ๋องที่รับบทโดยน้องซ่งเหวยหลงนะคะรอดูผลงานได้นะคะต่อมานะคะชาวเน็ตนะคะจัดอันดับที่2นะคะให้กับนายพลหนุ่มที่หล่อมากที่สุดเป็นอันดับ2คือหลี่อินลุยนั่นเองค่ะก็แน่นอนว่าจากบทจากเรื่องซ่งโม่นี่แหละนะคะโอ้ยจากบทซ่งโม่ จากเรื่อง บุปผาเหนือลิขิตนั่นเองนะคะเขาเป็นนายพลหนุ่มผู้มีความกล้าหาญจงรักภักดีค่ะแล้วก็ในช่วงที่แบบเขาเท่มากๆคือช่วงที่เขาปล่อยผมแล้วผมสีเป็นสีขาวสีเงินน่ะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ชุดเกราะเนาะโอ้โหโคตรจะเทพเลยนะคะหล่อมากจัดให้หลี่อินลุยสักเรื่องสิเอาแบบทรงผมแบบนี้นะคะมีผมสีเงินก็ได้หรือว่าจะปล่อยผมเป็นผมสีดำหรืออะไรก็ได้ <laughs> เอาเป็นว่านะคะอยากเห็นหลี่อินลุยอีกนะคะในรูปแบบนี้นะคะก็ชุดแบบนี้ถือว่าเหมาะกับเขามากก็มาเป็นอันดับที่2ค่ะต่อมาอันดับที่1นะคะเพื่อนๆอันดับที่1โอ้ไม่น่าเชื่อเลยแต่ว่าเขาหล่อจริงนะคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่แบบที่หวานจัดว่าอยู่ในความหล่อในใจนะคะนั่นก็คือคุณเฉินชิงฉีนั่นเองมาเป็นอันดับที่1นะคะได้รับผลโหวตนะคะมาเป็นอันดับที่1จากชาวเน็ตจีนในชุดเกราะที่เป็นชุดแบบนายพลนั่นเองนะคะแน่นอนมาจากเรื่องตงกงค่ะเพื่อนๆเรื่องนี้ยังคงได้รับการโหวตมาอย่างดีนะคะพระเอกของพวกเราติดมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบทบาทจากตงกงที่คนสลัดไม่ทิ้งนะคะติดตาติดใจตรึงมากๆค่ะความสูงของคุณเฉินชิงฉีคือ186เซนติเมตรนะคะแต่ว่าพวกเราได้เห็นถึงดวงตาของเขามันมีพลังมากเลยแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่สามารถจะเล่นบทตัวโกงได้แต่ว่าไม่หรอกเขาไม่ไปเล่นหรอกเพื่อนๆเพราะว่าเล่นเป็นพระเอกไปเรื่อยๆนี่แหละเพียงแต่ว่าหวานจะบอกว่าเขามีออร่าของการที่สามารถจะมองนะคะอย่างด้วยดวงตาของเขาเหมือนกับเขาอยากจะฆ่าคนได้หลายพันคนในครั้งเดียวกับแววตาของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วพอเขาอยู่กับนางเอกเขาก็จะมีความอ่อนโยนนะคะน้ำแนมน่ารักอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็เป็น <laughs> นักแสดงที่แบบเก่งรอบด้านเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นกับตำแหน่ง top นะคะอันดับที่1เลยเฉินชิงฉีหวานก็ไม่ติดอะไรเช่นเดียวกันก็เห็นด้วยกับชาวเน็ตนั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างว่าแหละตรงกงมันเป็นละครที่ก็นานมาแล้วนะเพื่อนๆประมาณแบบ7-8 ปีได้แล้วนะคะนานๆนะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะก็ตรงใจเพื่อนๆไหมนะคะนี่ไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นเฉพาะปี 2024 นะอันนี้ก็คือเป็นการจัดนะคะด้วยคะแนนโหวตแบบรวมๆมาเลยใครนึกถึงใครได้ก็กดโหวตไปนะคะไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นละครซีรีส์ที่ on air เฉพาะในปี 2024 นะคะอ่ะล่ะค่ะจบไปอีกหนึ่งโพลแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูนะคะพวกดาราหญิงกันบ้างนะคะสวยๆของพวกเราว่าใครจะติดอันดับอะไรกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่ามีดาราท่านใดได้ฉายาจากนักข่าวบันเทิงจีนบ้างเดี๋ยวหวานจะไปเสาะหามาให้เพื่อนๆนะคะได้รับรู้กันที่เมืองไทยเขามีใช่ไหมบางคนก็คงจะรู้สึกดีกับฉายาบางคนก็แบบโอ๊ยไม่เอาไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่ได้เป็นอย่างฉายาสักหน่อยนะคะก็มีเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆนะคะสวัสดีค่ะ